สวัสดีครับผม ลุงหลอด FC วันนี้ก็จะมาดูหอยนะครับผม กำลังกินใบหม่อนนะครับ นี่ก็แอปเปิลนะครับ ลุงหลอดปาดใจกลางแอปเปิลกับเปลือกมันโยนลง ลุมกินใหญ่เลยนะครับ โอ้โห หอยกินแอปเปิลนะครับผม ไม่น่าเชื่อนะครับ หอยจะกินแอปเปิลนะครับ มาดูเลยนะครับผม หอยเชอรี่กินแอปเปิลนะครับผม แจ๋วเลยทีเดียวนะครับ สุดยอดเลยนะครับ มาดูหอยกินแอปเปิลนะครับ <laughs> ไม่ธรรมดาเลย ใครอยาก งวดก่อนก็หอยกินกล้วยนะครับ ดูนี่มาดูหอยกินแอปเปิลนะครับผม ลุมเลยนะครับแอปเปิลนะครับ ขาวๆนั่นนะครับ คือแอปเปิลนะครับ ตอนนี้กำลังลุมกินอยู่นะครับ มันไกลไปหน่อยต้องขออภัยด้วยครับ มีอีกอันนึงนะครับ ชิ้นหนึ่งลุงหลอด เห็นไหมครับ เปลือกมัน ตัวนี้เข้ามาหาแล้วนะครับ ลุงหลอดโยนลงมันก็ไต่กระดึบกระดึบเข้ามานะครับ เจอก่อนเพื่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเพื่อนอีกสี่ตัวนั้นก็กำลังมุ่งหน้ามาหานะครับ มันคงว่า เฮ้ย อร่อยไหมวะ <laughs> หอยที่ไหนได้กิน กำลังคืบคลานเข้ามานะครับ เข้ามากินแอปเปิลนะครับผม ออกเสียงถูกหรือเปล่าครับ แอปเปิลนะครับผม <laughs> โอ้โห หอยได้กิน นี่เป็นเปลือกที่ฝานออกแล้วนะครับ มันได้กินแอปเปิล มันก็มากินนะครับ โอ้โห หอยเชอรี่บ้านลุงหลอดกิน เลี้ยงด้วยแอปเปิลนะครับผม ไม่ธรรมดานะครับผม <laughs> หอยกินแอปเปิลมาดูเลยนะครับผม พา FC ทุกคนทุกท่านมาดูหอยกินแอปเปิลนะครับผม หอยเชอรี่กินแอปเปิลนะครับ น่าจะเป็นของโปรดเลยละครับ ทีต่อไปนี้นะครับ ถ้าใจกลางหรือเปลือกมันน่าจะกินนะ ก็จะเอามาโยนให้หอยกินนะครับ โตเร็วด้วยนะครับ หอยลุงหลอดนะครับผม บ้านลุงหลอดมีหอยนะครับผม <laughs> ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ กำลังลุมนะครับ